สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์กันทุกคนนะครับผมโอเค วันนี้มาแปลกๆนะ เอาโทรศัพท์ถ่ายนะเนื่องจากแบบ โน้ตบุ๊กแหลกนะ ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่อง2กล่องนี้นะครับผม ก็ต้องคลิปก่อนก็ต้องขออภัยนะที่เสียงกับวิดีโอมันไม่อันนี้กันนะ วันนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายเลย โอเคเราจะมาเปิด2กล่องนี้ ดูดิแหลกชิบหาย 2กล่องนี้นะ สีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับผม2กล่องนะ โอเคนะครับผม แต่ผมว่าผมอยากซื้อกล่องสีน้ำเงินอย่างเดียวอะ โอ้แต่ว่า ซื้อทีละแบบ ไม่รู้จะพูดอะไร โอเค ซื้อไปแล้วนะครับกำลังซื้ออยู่ โอเค ไปแล้ว1กล่อง เราซื้อกล่องเขียวไปแล้วใช่ไหมโอเค นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่นะ แหลกมากเลยนะครับ เอากดไปดิ โอเค ตรวจสอบไอเทมกันนะครับ อ๋อ มาแล้ว อย่างละใบท็อป10แพ็คสตาร์เราได้แล้วนะครับผม โอเค เริ่มจากปีไหนดี เอา10 World ดีกว่า ไอ้14 World โอเค ตัวที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นโดนะครับ 25 ล้าน เอาไปไว้ล่างเลย ผมจะเอา ตัวแพงที่สุดมาไว้ล่าง1ตัวนะ ทุกใบเลย อย่างน้อยขอสักเกิน100 ล้านสักตัวหนึ่งอะแสงม่วง โอ้โห ฮูเมล โอ้โห ตัวที่2 บนสุดนะฮะ ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้ม โอเค ได้อยู่ ใบไหนต่อดี 10U มา โอเคนะครับ เมสซี่นะฮะ โอ้โห ถ้าได้เมสซี่มาเนี่ย <laughs> คุ้มแล้ว ได้เมสซี่มาก็คุ้มแล้ว ผมว่า เพราะมันเติม 300 แล้วมันได้ 100M นี่ มันมีกล่องการ์ด 100M อยู่ เมสซี่มา ปัง ลูนี่ อิสาด เอา 10W ก่อนดีกว่า โอเค ตัวแพงสุดก็ยังเป็น ฮิงกุอินนะ อุ้ย 100 ล้านนะวะ เฮ้ย เอา ผมอยากได้ไมคอนอะ เอาไมคอนออกด้วย ไว้แหลก ภาพอาจจะช้าหน่อยนะครับผม พอถ่ายคลิปไปด้วยแล้วแบบ อันนี้ไปด้วยมันก็ยากนะ เอ้ย ขึ้นมาดี <laughs> ที่มันไม่ขึ้นมานี่คอมค้างนะ นี่มาแล้ว โอเค ไป 2 นาทีแล้ว เฮีย ขอฮิงโกอินมา ฮิงโกอิน ปัง เฮ้ย ล็อบเบนว่ะ ใช้ได้ แล้วก็ 08 แดงนะ ยังไม่เคยได้ตอเลส อยากได้มาก ตอเลส ขอเถอะ ก็เชดโอเค โอเค เอาประมาณนี้แหละ ตอเลส ถ้าตอเลสออกมานะ โอ้โห ผมคลิปหน้าผมตีบวกนักเตะไทยบวก5เลยอะ ถ้าตอเลสออก ตอเลส อุ้ย ตอเลส <laughs> มาจริงว่ะ เตรียมดูคลิปตีบวกนักเตะไทยบวก5เลยครับ แต่ยังไม่บอกตัวอะไรนะ ตัวถูกๆแล้วมั้ง เฮ้ย ตอเลสอ่ะ โอเค ได้ที่อยากได้แล้ว มันคุ้มแล้วตอนเนี้ย อุ้ย ผมอยากได้เวล่า เอาวิล่ามาอีกสักตัวมา แล้วก็เอากาก้า ผมอยากได้กาก้านะ แผนเดิมครับ สูตรเดิมเลย กาก้าราคาตกนะ มาอีกไหม แสงม่วง เวล่า ปุ๊บ โอ้โห 17 ล้านครับ มาเตอร์ซักเกอร์นะฮะ ใบสุดท้ายครับ มาถือว่าคุ้มแล้ว แต่อยากได้คาร์ลอส ยังไม่เคยได้เหมือนกัน คาร์ลอส โอ้โห ยัดโด แล้วก็ อ๋อ ผมอยากได้วีล่าเหมือนกันนะ เอาวีล่ามาไว้ข้างล่าง ถือว่าคุ้มอ่ะ การ์ดพวกนี้มันคุ้มแล้วอ่ะ ขอ100 ล้านอีกสักใบมา เกิน100 ล้านแสงม่วง แสงม่วงหน่อย มา ปัง รุ่นวันนี้ตลอย จัดว่าเด็ด มาดูทีมกันครับ มาดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะ เฮ้ย ถือว่าคุ้มนะผมว่า จะใช้ดีหรือว่าขายดีวะตอนเลสเนี่ย นี่ผมมีนักเตะไทยอยู่ เดี๋ยวไปซื้อบวก4บวก5มาบวกต่อเนี่ย มีทุกตัวเลยนักเตะไทย แต่ไม่ได้เอาขึ้นทีมนะ ทีมเต็ม โอเคครับ ก็ ขอมา ก็คลิปนี้ทำมาเพื่อขอโทษนะ ที่คลิปก่อนมันเสียงกับวิดีโอไม่เท่ากันนะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดแชร์กันด้วยนะครับผม มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย